สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องคณิตมิตรเกษตรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูลูกหมูนะครับ ลูกหมูลาดไว้เลือดร้อยนะครับ ที่กำลังเกิดนะครับ มาได้เพิ่งสองวันเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้นะครับ มีหัวข้อมาบอกทุกคนนะครับว่า ถ้าแม่หมูครับออกลูกมาเกินจำนวนนะครับ แล้วแม่หมูเนี่ยมีเต้านมที่ไม่มากครับ เราจะจัดการยังไงเพื่อให้ลูกหมูครับของเราได้รอดทุกตัวแล้วก็แข็งแรงทุกตัวนะครับ วันนี้ผมก็จะมีวิธีมาบอกนะครับ ครับสำหรับแรกเลยนะครับ แม่หมูตัวนี้นะครับ มีเต้านมอยู่ สิบสอง เต้านะครับ แต่ว่าออกลูกหมูนะครับออกมาเกินนะครับ ออกมา สิบเจ็ด ตัวนะครับ แต่ว่ารอดรอดทุกตัวนะครับ ไม่มีลูกหมูตัวไหนที่ตายนะครับ แล้วทีนี้การบำรุงรักษานะครับ ผมก็จะเลย จะให้ลูกหมูนะครับ กินนมที่ซื้อจากร้านนะครับ เราก็เป็นนมผงก็ได้ หรือว่าเป็นนมพาสเจอร์ไรก็ได้ครับ เป็นนมพวกวัวแดงนะครับ แต่ว่าต้องเป็นรสจืดนะครับ แต่ว่าต้องเป็นรสจืดเท่านั้นที่ลูกหมูจะกินได้นะครับ จะช่วยให้ลูกหมูนะครับ มีมีการกินน้ำนมนะครับ แล้วก็ให้ลูกหมูมีน้ำนมการกินที่เพียงพอนะครับ เพราะว่าถ้าลูกหมูมันมีจำนวนมากนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะกินนมได้ทุกตัวนะครับ จากเต้าของแม่มัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาหานมมาเสริมนะครับ หรือนมกล่องก็ได้ครับ หรือว่านมนมผงก็ได้นะครับ ที่เด็กกินได้นะครับ เราก็จะหามาให้มันกินนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกหมูครับรอดทุกตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากให้ลูกหมูรอดทุกตัวนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือต้องบำรุงแม่หมูให้มีอาหารที่กินเพียงพอนะครับ แล้วก็ให้อาหารที่เพียงพอ เพราะว่าแม่หมูจะต้องได้ให้นมลูกนะครับ คือต้องให้แม่หมูเนี่ยกินอิ่มตลอดนะครับ ของผมก็จะมีกล้วยน้ำว้าหรือก็หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ให้มันกินไปนะครับ แล้วก็อาหารสำหรับแม่หมูนะครับ ที่เป็นอาอาหารแม่หมูนมนะครับ ต้องให้กินไว้เพียงพอนะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะให้แม่หมูนะครับ ให้ลูกมีน้ำนมให้ลูกนะครับ ตลอดเวลานะครับ ถ้าแม่หมูมีสารอาหารที่ไม่เพียงพอก็จะอาจทำให้ขาดแคลนน้ำนมเพื่อที่จะไปเลี้ยงลูกได้นะครับ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเทคนิคมาฝากเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นหัวข้ออะไรนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ